I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แฟนมวยต่างชาติชี้ชายน้อยควรเป็นฝ่ายชนะกู๊ดแมนศึกกำปั้นโลก ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กลายเป็นคู่มวยที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์สำหรับการเจอกันของชายน้อยวรวุฒินักชกชาวไทยกับแชมป์กู๊ดแมนกำปั้นชาวออสเตรเลียในการชิงสิทธิ์ชิงเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท โดยผลการแข่งขันอย่างที่แฟนๆทราบกันว่านักชกชาวไทยวัย 27 ปีเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปแบบเอกฉันท์ 111 ต่อ 117 113 ต่อ 117 และ 109 ต่อ 119 เสียสถิติแพ้เป็นครั้งแรกในชีวิตอาชีพ อย่างไรก็ตามแฟนมวยต่างชาติหลายรายกลับมองว่าไฟต์นี้นักชกชาวไทยน่าที่จะเป็นฝ่ายชนะเราไปดูคอมเมนต์กัน คอมเมนต์แรกบอกว่าดูเหมือนว่านักชกไทยจะโดนปล้นชัยชนะในไฟต์นี้ มันเป็นไฟต์ที่น่าเบื่อไม่ว่าใครชนะ แต่สุดท้ายก็เอาชนะอิโนเอะไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูจากไฮไลท์แล้วฉันคิดว่าชายน้อยวรวุฒิดูเหนือกว่านิดๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า 119 ต่อ 109 นี่มันคะแนนบ้าอะไร กรรมการให้ได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยทั้งคู่ทำได้ดีมาก ผมว่าสูสีกัน แต่สองคนนี้สู้นาโอยะไม่ได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเป็นชาวออสเตรเลีย และรู้สึกว่าการให้คะแนนมันไม่น่าจะขาดแบบนี้ ฉันให้แซมกู๊ดแมนชนะแบบไม่เอกฉันท์วรวุฒิก็มีดีเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันดูเป็นการต่อสู้ที่สูสีกันมาก แต่แซมได้เปรียบที่ชกในบ้าน และแน่นอนนักมวยออสเตรเลียจะไม่มีทางแพ้ในบ้านตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากรรมการให้คะแนนไม่เป็นธรรม ดูเหมือนว่านักมวยไทยจะมีสไตล์การชกที่เหมือนปาเกียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเพิ่งเคยเห็นชายน้อยชก แต่ดูเขาแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดไว้ อย่างไรก็ตาม ฉันไม่คิดว่าคนชนะไฟต์นี้จะทำอะไรอิโนอุเอะได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สูสี แต่กู๊ดแมนดูเหนือกว่า มันเป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยมของนักมวยทั้งสอง ทั้งคู่มีคางที่ทนเหลือเชื่อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชายน้อยชกได้สม่ำเสมอ แถมกดดันนักชกเจ้าถิ่นได้ตลอดทั้ง 12 ยก ส่วนกู๊ดแมนทำได้การปล่อยหมัดแย็บเท่านั้น ฉันให้วรวุฒิดูดีกว่าอย่างน้อย 3 ยก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยไทยรายนี้ชวนให้นึกถึงสไตล์ของปาเกียว เขาควรพยายามสร้างแผนการชกให้ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อให้ประสบความสำเร็จในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากรรมการควรไปตรวจวัดสายตา มันเป็นการปล้นนักมวยไทยชัดๆ ช่างน่าอับอายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแซมกู๊ดแมนเป็นฝ่ายโดนต้อนตลอด 10 ยก ฉันคิดว่านักมวยไทยน่าจะชนะ แต่นี่กลับกลายเป็นว่าเขาแพ้ขาดลอย นี่ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของชาวต่างชาตินะครับ ที่เห็นว่าชายน้อยควรจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่า สำหรับชายน้อยวรวุฒิหรือชื่อจริง ทัศนาหลวงพลที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในไฟต์นี้ทำให้ชวดสิทธิ์ชิงแชมป์กับมอนสเตอร์นาโอยะอิโนอุเอะแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท 4 สถาบัน อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังมีโอกาสต่อไปในอนาคต ขอเป็นกำลังใจให้กับชายน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ